สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HnOoN นะคะ คลิปนี้ก็จะมา unboxing ทาดานนี่นะคะ หนุนรอมาหลายเดือนมาก pre-order ไปตั้งแต่ตอนไหนจำไม่ได้และนานมากเลยนะคะ แบบรอนานมาก น้องเป็น Nendoroid เบอร์ 1478 นะคะ ชื่อ Riddle Rose Heart นะคะ
どんな教科でも一番を取るのは僕だ。証明してあげるから。
มาจากเกม
Twistedwonderland。
Twisted Wonderland นะคะ นี่มีโลโก้ดิสนีย์ด้วยนะคะ เป็นเกมที่ลิขสิทธิ์ดิสนีย์กับญี่ปุ่น ไม่แน่ใจนะคะ แต่แบบเป็นเกมเหมือนประมาณว่าเอาตัวร้ายของดิสนีย์เนี่ยมาเป็น character ในเกมนะคะ ก็ใครที่ติดตามก็คงจะรู้แล้วว่าน้องเนี่ยเป็นตัวร้ายจากเรื่องไหนนะคะ แต่ถ้าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ เพราะว่าเป็น Nendoroid เนี่ยก็ลองเดาดูนะคะ แต่เดาไม่ยากหรอกเนี่ยดูสิ <laughs> เดาไม่ยากเลยนะคะ ก็คอลเลกชันนี้เป็นของ Aniplex นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปแกะน้องกันเลยดีกว่าต้องเอาน้องออกมาจากกล่องนะคะ เพื่อนๆ คนอื่นรอแล้ว <laughs> เฮ้ย หนุนลืมค่ะ นี่ถ้าคนที่ pre-order นะคะ จะได้เข็มกลัด Riddle ไปด้วย เข็มกลัดน่ารักอ่ะ แกะเข็มกลัดก่อน <laughs> นี่ค่ะ น้องน่ารักมาก โอเค เราไปแกะตัวจริงกันเลยดีกว่านี่ค่ะทุกคน อันนี้เป็น part หน้านะคะ อันนี้หน้าตอนยิ้มแบบ <laughs> เจ้าเล่ห์นิดนึง ส่วนนี้แบบสีแดงขึ้น เพราะว่าน้องเนี่ยเวลาโกรธเนี่ยจะหน้าแดงอย่างนี้เลยนะคะ นี่ดูเทียบสี นี่น่ารักมาก เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรไม้เท้าไม่ใช่อ่ะ มันน่ารักอ่ะ ลองให้ลูกๆคนอื่นถือนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนมือนะคะ ถือไม่ได้ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ เฮ้ย น่ารักอ่ะ ชอบอันเนี้ย น่ารัก มงกุฎ น่ารักมากเลย มงกุฎ แล้วก็มีพวก ยังไม่ได้แกะเลยนี่หว่า มีพวกเค้กพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวแกะออกมาดีกว่า นี่ เค้กค่ะ ไม่ใช่เค้ก มันคือทาร์ตอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ <laughs> น้องเม่นชมพูนะคะ นี่น่ารักมากเลย นะ แล้วก็มีส้อมนะคะทุกคนมันเล็กมาก ให้ Nendoroid ถือนะคะ นี่ โอ้ยหยิบยากช่างมันละกัน เดี๋ยวเราไปดูตัว Riddle เลยดีกว่า ทุกคน โอ้ย น่ารัก มันน่ารักมาก ต้องเอาพลาสติกตรงนี้ออกโดยการดึง พาร์ทผม นี่ค่ะ ออกมาแล้ว น้องสวยมาก ชอบมากเลยอ่ะ หุยน้องน่ารักมากเลย นี่เดี๋ยวเอาพลาสติกตรงนี้ออกนะคะ นี่ ออกมาแล้ว อุ้ยทุกคนโห นี่ มีลูกคนใหม่แล้วเราก็ต้องอวดนะคะ น้องสวยมาก น้องดีมาก แล้วหนุนก็เพิ่งจะเห็นนะคะ มีผ้าคลุมตรงนี้ เดี๋ยวไปแกะดูกัน นี่ค่ะเป็น ผม ทำไมมันมีผมสองแบบวะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อันนี้ผ้าคลุมค่ะ แล้วก็เป็น ถุงมือ เป็นแขนอะเป็น part แขนนะคะ นี่ค่ะ ผ้าคลุมนะคะ แล้วก็ นี่ เดี๋ยวเราไปใส่ให้น้องเลยดีกว่า นี่ค่ะ น้องแบบเลิศหรูอลังการมากเลยอะ สวยด้วย น่ารักมาก น้องเป็นผู้ชายนะคะ ทุกคน น้องสวยก็จริงแต่คือแบบ เอาหน่าคำว่าสวยก็มีในหมู่ผู้ชายได้นะ นี่ น่ารักมากค่ะ เอาเป็นว่าหนุนก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ ใครที่ชื่นชอบ Nendoroid เหมือนกันก็คอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย